All in. ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงรายการ 30,000 Day 2 นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 31 คนนะครับ ผมเหลืออยู่ประมาณ 11 BB ก็มีชิปอยู่ที่รองโหลนะครับ เราต้องการ double up 1ครั้งเพื่อที่จะขึ้นมากลับมาเล่นได้เป็น 20 BB ถ้าเรา double up ครั้งหนึ่งนะ ผมว่าโอกาส in the money มากกว่า 50% เราต้องเชียร์ให้ hand แรกเข้าไปนั่งมีไพ่เลยนะครับ แต่เดี๋ยวจะ in the money ไม่ in the money ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องตามไปดูกัน โต๊ะไหนเนาะ TV Table อีกแล้วครับ นี่ดูรางวัลครับ เรา in the money ต่ำสุดเราได้ประมาณเกือบ60,000ที่ 1 ได้1.2 ล้านเหรียญโดยประมาณ ขอจังหวะหนึ่งเพื่อกลับมาก่อนฝากติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ 30K เหลือ 31 คนสุดท้ายนะครับ จาก 171 คน ก็ใกล้จะ In the Money เรียบร้อย In the Money ประมาณ 26 คนครับ เริ่มต้นมาที่ Linus นะครับ ใน Feature Table เปิดมาที่ 2 BB โดย Linus มี stack อยู่ 60 BB นะครับ ด้วย Jack Suit ต้องบอกว่าไพ่สวยมากไพ่เขาอะแล้วก็หมอบมาจนถึงผมนะครับ hand นี้ก็เป็น hand ที่
เราต้องการ double up หนึ่งครั้ง double up หนึ่งครั้ง เพื่อที่จะขึ้นมากลับมาเล่นได้
hand นี้ก็เป็น hand ที่ขอไว้นะครับ King King สมดั่งใจหวัง จัดมา hand แรก King King แล้วถืออยู่ ผมมีประมาณ 10 BB นะครับ ก็ all in นะครับ hand นี้เป็น decision ง่ายเลย Linus snap call นะครับ call อย่างไว ผมยังพูดไม่ทันเสร็จ Linus snap call เรียบร้อยแล้ว ก็เปิดมา hand นี้ก็ประมาณ 70-30 ครับ ก็ถามว่าเสี่ยวไหม hand นี้ ก็เขามี 30%มี A แล้วก็มีแบบพวก runner flush อะไรประมาณนี้ แต่ต้องบอกว่า hand เนี้ยน่าสนใจเพราะว่าถ้าเราเหลือเยอะกว่านี้เราอาจจะแค่ call เพราะว่าเราเหลือน้อยเกินไปที่จะ call แบบ คือมันไม่มี fold equity ยังไงเขาเปิดจาก UTG ด้วยหมายความว่า range เขาอะค่อนข้าง strong มาก หมายความว่าเขาแทบจะ call เราแบบเกือบ100%อยู่แล้วครับ โอเค แล้วบอร์ดเปิดมาเป็น 946 ปัญหาคือโพดำออกมา 2 ตัว เขามี flush draw นะครับทำให้ equity เขาค่อนข้างเยอะมาก คือถ้าบอร์ดมันไม่มีโพดำเลยอะคือเขาจะเหลือแค่ A อย่างเดียว ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวพอสมควร แล้วก็ river มาเป็น 4 ไม่ติดอะไรนะครับทำให้ผมก็ take pot double up ไปนะครับ ก็ comeback กลับมามี 20 2 BB กลับมาอยู่ในเกมนะครับ ด้วย Pocket King hand แรกของเรา หลังจาก Double Up มานะครับ ก็มี hand ที่น่าสนใจติดติดกันเลยนะครับ มีคนตกไปอีกหนึ่งคนตอนนี้ละ 30 จาก 171 คน ใกล้จะ In the Money เต็มทีหมอบมาถึงผม ผมอยู่ UTG บวก 2 นะครับ หรือ Middle ถือ A Jack off suit 20 BB ตรงนี้ต้องเปิดนะครับ แต่ถามว่ามี ICM ไหม มีนิดหนึ่งเพราะว่ามันยังไม่ใกล้แบบ 1 คน 2 คน คือ ถ้าสมมติเราประคองตั้งแต่ตอนนี้ผมว่าเราจะแคร์ ICM มากเกินจนแบบเราจะไม่กล้าเล่น เพราะฉะนั้นสำหรับผมนะ ICM จะมีผลประมาณ 2 คนประมาณ 1-2 คนก่อน in the money นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเปิดด้วย A Jack ถามว่าถ้าเป็นใกล้ขนาดนั้นอ่ะ ผมอาจจะหมอบ A Jack Pre Flop เลยก็ได้ ถ้ามีคนชิปน้อยกว่าเยอะๆ ตอนเหลือประมาณแบบ 1 คนได้เงินนะครับ ก็เปิดนะครับ 2 BB จาก 20 แล้วก็เจ้าเก่านะครับไลนัทตาม call ผมด้วย A Jack นะครับ มีประมาณ 30 BB แล้วก็หมอบกันหมด เมื่อกี้มี King Queen หมอบไปด้วย แล้วก็จนถึง Big Blind Big Blind มี d a r e l นะครับ มี Jack 6 suited คือต้อง call อยู่แล้ว เพราะว่าซื้อ flush pot odds คุ้มมาก ก็ call ไปซื้อนะครับ hand นี้เป็น 3 คน pot ตรงกลางมี 225,000 นะครับ Big Blind 30,000 ประมาณเกือบ 8 7.5 Big 7.5 Big Blind flop เปิดมาเป็น 10 7 Queen แล้วก็ Big Blind Snap Check ครับ ผมมี A Jack ตรงนี้เรามี gut shot ผมเองอะ่ะ ถ้าจะเล่นให้safe safe ตรงนี้เช็คดีกว่า แต่แน่นอนว่าถ้าผมเช็คนะครับไลนัท deep กว่าผมเยอะมาก เขา auto c-bet อยู่แล้ว เพราะจะ pressure เรามันใกล้จะ in the money ด้วยไง ผมเลยเลือก bet block เบาๆนะครับ 75,000หวังว่าถ้าเขาถือไม่ติดอะไรเลยอ่ะเขาโฟให้เราด้วย แต่ถ้าเขา raise ผมยอม ผม bet block เพื่อหา king นะครับตรงนี้ ก็แน่นอนเพราะว่าจริงๆ จุดเนี้ยผมเล่นค่อนข้างแบบเปลี่ยนเลยนะ GTO น่าจะให้เช็ค100%เลย แต่ด้วยความที่ผมรู้ว่าถ้าผมเช็คอะไลนัท c-bet แล้วเขาถ้าเขาไม่ได้ c-bet ราคาแบบ 75,000แบบที่ผม bet อะเขา bet แบบ100,000 120,000เนี่ยผมต้อง call อีกทีนึงอยู่แล้วไง ก็เลยคิดว่าอยากดูต่อก็เลย bet block เบาๆไปโดน raise ยอม ก็แน่นอนนะครับเขา call มาด้วยนะครับ มี position และเขาเป็นไพ่เดียวกันนะครับ แต่ผมไม่รู้นะตอนนั้น turn ตกมาเป็นแจ็คดอกจิก ตรงนี้ก็ ถือว่าไม่เป็นการที่ไม่ดีไม่ดีขนาดนั้นนะครับ เหตุผลคือตอนนี้ถ้าเขาถือ King Queen มา เขามี pair open end เขาถือ King Jack มาเขามี pair open end ต่อให้ kicker ผมจะดีกว่า แต่ผมก็แบบเล่นต่อยากมากๆ แล้วก็ถ้าสมมุติเขาถือแบบ Queen Jack มาเขาถือ two เขาติด two pair เขาถือ Jack 10มาเขาติด two pair คืออะไรที่มันเป็น call ที่ตำแหน่งได้ตำแหน่งหลังผมอะ แล้ว call จุดนี้มาได้อะเขาได้เปรียบผมหมดเลย แน่นอนนะครับ ตรงนี้ผมก็เช็คนะครับ แล้วก็หวังว่าเช็คเถอะไลนัสนะครับอยากให้เขาเช็คเพราะว่าจริงๆเรามี showdown แหละ ท่องให้เขาเช็คตรงนี้คือไพ่ที่เขา bet มาน่าจะนำผมเกือบหมดเลยนะ แบบ King 10 Queen King Queen King Jack ไล่มาเลยนะ Queen Jack Queen 10 Jack 10โอ้โห ทุกอย่าง <laughs> ที่มี Jack Jack 9ก็เป็น open end นะต้องบอกว่าทุกอย่างที่เขา call ผมมาได้ตรงนี้เป็นไพ่ที่อันตรายมาก ๆ เลย แล้วเขาก็เลือกที่จะ bet นะครับ3เท่าไหร่นะ33ใช่ 33% 100,300หรือ 33%นั่นเอง แต่ผมเข้าใจนะ เพราะว่าถ้าผมไปคิดแทนเขาเขาจะ bet ตรงนี้เพราะว่าอยากให้ไพ่พวกที่แบบผมไม่มีอะไร force fold นะ แล้วเขาก็มี equity ที่จะซื้อแบบ King A หรือเขา bet ตรงนี้เพื่อบล็อกให้ผมไม่กล้า bet river ถ้าเขา bet ผม call ที่ turn เขาอะโอกาสที่ผมจะมา bet river มันก็ยากหน่อยเพราะผมต้อง check call อีกทีนึงไง ตรงนี้ไลนัทเล่นดีมากนะครับ ผมชอบการ bet ตรงนี้ของเขามากเลย แต่ผมว่าคิดคิดโอเค เราก็มีshowdown call river ตกมาตัวปัญหามากกว่าเดิมนะครับ A ทำให้ผมมี two pair แต่อย่าลืมว่าอย่างที่ผมบอกไปมี King Jack ใช่ไหม King Queen อะไรพวกเนี้ยติด straight ไปแล้ว ก็ snap check ครับ โดน bet อีกทีนึงกะว่าผมยอมแล้ว showdown ด้วย two pair แล้วก็ไลนัทคิดครับ คิดคิดคิดเพราะว่าเขามี two pair เหมือนกันไพ่เดียวกันเขาก็เช็คนะครับ กลัวผมมี king เหมือนกันก็showdown แบ่งกันไปนะครับ ผมคิดว่า hand นี้จริงๆ แล้วผมอาจจะเล่นไม่ค่อยดี เล่นเปลี่ยนจาก GTO ไปเยอะมาก แล้วก็พอเวลามานั่ง review hand อีกทีนึงผมรู้สึกว่าผมอาจจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ ถ้ากลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งก็จบไป hand ต่อมานะครับ คือต้องบอกว่า hand เล่นค่อนข้างเยอะมากเลยนะ คนยังไม่ตกเลยเนี่ย ต่างกันแบบแป๊บเดียวก็มี hand ให้มาเล่นเรื่อยๆ hand นี้ผมถือ A King เหลืออยู่ประมาณ 12 13 BB
A little bit less
น่าสนใจ A King Hijack ก็เปิดด้วยแจมนะครับ
with ace king.
ตรงนี้อยากให้คือไม่อยากให้เขา call นะ อยาก take pot เลย เปิด jam เลยนะครับ คือถ้าสมมติแบบบางทีเรามันไม่ได้อยู่ในจุด ICM ผมอาจจะเปิด raise แล้วถ้ามีคน jam เรา call เพราะเราอยากแบบได้ชิปเพิ่มไง ตรงนี้แบบอยากให้แบบพวกแบบ A 6 A 7หมอบเลย หรืออะไรไม่อยากให้เขาแบบมา bluff jam ใส่ผมแล้วผมต้อง call อยากจะได้ชิปแบบไม่ต้องเสี่ยงนะครับ แล้วก็จุดนี้เป็นไลนัสนะครับ เจ้าเดิมของผมอีกแล้วปะทะกันทั้งวัน call ด้วยคู่ 9 นะ หลังจากนั้นมีคนแจมด้วยคู่ 10 โอ้โห ก็คือ flip ทุกคนไม่ว่าใครจะเข้ามา flip แต่จุดเนี้ยมันดีตรงไหนรู้ไหมครับ ดีตรงที่ว่าผม all in 12 big blind 13 big blind ไลนัท call แล้วคู่ 10 all in สวนกลับมา แล้วไลนัทหมอบ หมายความว่าเงินตรงกลางอ่ะมันคือ 3 เท่า pot ตรงกลางมันคือ400,000 403,000คูณ 3 บวก big blind small blind แต่ไพ่ที่ผมปะทะด้วยอ่ะมีแค่ 10 10 odds คือ 50 ประมาณ5เกือบเกือบ50 50อ่ะ แต่ว่าผมได้ 3 เท่าไง ตรงนี้เป็น good spot สำหรับผมมากถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยเหมือนจ่าย1ได้3อะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ถ้า double up มามี1.3 ล้าน โดยเสี่ยงแค่ 50 50 ครับ คุ้มมาก ๆ แล้ว flop เปิดมามี A ไหม A 7 3กะว่า take pot นี้มา in the money แน่นอน ผมกลับไปนำ 91%นะครับ ยิ้มแล้วตอนนั้นคือคลายความกังวลแล้วกะว่า in the money ชัวร์ turn 10 เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ส่งผมกลับบ้าน ก็ 10 ตก turn นะครับ ก็ drawing dead เลย ผมลุกขึ้นมาเดินเลยนะครับ
จาก Triton ทุกรายการนะครับ เราก็เหลืออยู่ประมาณ 3 รายการนะครับ เหลือ Main Event เหลือ 50K แล้วก็เหลือเทอร์โบนะครับ จาก 4 bullet ที่ลงไปนะครับ ตอนนี้ตกหมดเลย มีอันนึงใกล้ in the money มากนะครับ แต่ก็ flip แพ้ ตอนนี้เรากำลังจะไปลงรายการ 50,000 กันแล้วรอบนี้คนเยอะด้วย น่าจะเยอะกว่าเดิมมากๆเลย ไปเดี๋ยวไปดูกันว่า 50,000 เราจะทำได้ดีขนาดไหน วิรายการ 30,000 เหลือ 9 คนนะครับ Hello Register จั่วมาใบหนึ่ง3-1 อีกแล้วครับ โอเค
เราเข้ามาเล่นรายการ 50,000 นะครับ แทบจะไม่มีไพ่อะไรให้เล่นเลย เราก็ต้องตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เวลายังเหลือ ผมเลยคิดว่าเราจะต้องไป rebuy รอบหนึ่งครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าไป rebuy 50,000 นะครับ แต่ไปดูกันเราต้องตามล่า in the money ให้ได้ เฮ้ย rebuy คือมันหยุดไม่ได้ไง Triple three again create hello come back Good จะบอกว่าผมมันไม่ค่อยอยากเล่นในนี้เท่าไหร่อยากเล่นแบบค่อยๆเล่นเล่นช้าๆคือตอนนี้ไพ่มีแบบเรื่อยๆรัวๆเลยมีกับทุกตาไม่รู้เล่นไงเล่นออนไลน์เลยหมอแม่งเลย Hello โอ้ ได้เปลี่ยนโต๊ะ
หลังจาก rebuy กลับมานะครับ โดยรวมก็ไม่ค่อยมีไพ่ให้เล่นเลย เลยต้องหมอบรัวๆนะครับ จนสุดท้ายก็ต้องหา hand เข้าไป flip นะครับ แล้วก็ตามสูตรครับ
มีไพ่เล่นครับ เราต้องเปิดใช่ปะแต่ว่าไพ่เราไปต่อที่ flop ไม่ได้อะโดนเขา check raise หมอบ แล้วพอย้ายมาตรงนี้ก็เงียบเหงานะคือทริปนี้เราไม่กะ flip ชนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย โอเคครับ ตอนนี้เราเหลืออีก 2 รายการ เป็น 25,000 เทอร์โบนะครับ แล้วก็เป็น Main Event ผมว่าจะมา warm up ด้วยเทอร์โบนะครับ อีก1อีเวนต์ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเป็น Main Event ของจริงแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปสมัคร 25,000 ก่อน ไป warm up ก่อน ไป Hello Hello เรา dinner break เหรอ เฮ้ย เรา dinner break งั้นไปกินข้าวดีกว่า ไปกินข้าวก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ในงานมินิปาร์ตี้นะครับ ก็มีดนตรีสดแล้วก็มีพวกอาหารทะเลย่างนะครับ แต่ว่าเรายังอยู่ใน 25,000 เดี๋ยวเราน่าจะ enjoy ได้ประมาณ 20 นาที แล้วต้องกลับไปเล่นต่อนะครับ ไปรอถือถ้วย
มาถึง hand นี้นะครับ ก็เป็น hand ที่ผม Open Raise flop แล้วก็มีคน call นะครับ flop เปิดมาเป็น 4 5 6 ผมถือ A9 หลามตัดเป็น top pair top kicker flush draw นะครับ ใหญ่มากๆเลย ผมเลือกที่จะคิดแล้วก็เช็คไปก่อน เหตุผลคือผมอยาก check raise เขานะครับ ที่ flop pot จะได้ใหญ่ๆ เพราะไพ่เราใหญ่มากๆ ถ้าสมมุติเราไม่ติด ถ้าสมมติเขาเล่นแบบ check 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 ผมมา check check ไปเลย แต่ turn นะครับเป็นติด 9 เป็น top pair top kicker flush draw ใหญ่อย่างกับวังนะครับ ผมก็ตอนนี้ไม่ slow play แล้วครับ อยากได้ pot ใหญ่ๆนะครับ ก็เลย bet ไปเบาๆ 1 ทีไปเช็คของเขาว่ามีอะไรหรือเปล่า 4 5 6 9 นะครับ บอร์ดย้ำกันอีกทีหนึ่ง4 5 6 9 flush draw เขาจริงๆเขา raise ผมนะ แล้วผม three bet กลับเขาหมอบเลยนะครับ เสียดาย
เปิดมาสวยงามครับ เมื่อกี้มี hand ใหญ่มาก ผมถือ A9 หลามตัด เอ้ย A9 Diamond ก็มี pair top pair top kicker flush draw นะครับ เมื่อกี้ผมอยากให้ผม min raise เขา เมื่อกี้เขาอาจจะ call ได้ king 9น่าจะ call ได้แบบคู่ 8 เพราะว่าเมื่อกี้ผมมีหลาย hand ที่ bet แล้วก็ raise เขาได้แบบมีแบบ 18 อะไรเงี้ย เมื่อกี้ผม raise ได้ผมอาจจะ call เมื่อกี้มีเวลาคิดนิดเดียวครับ Good luck. เราได้มา 50,000 กว่าดอลนะครับ เมื่อกี้ไพ่ผมนำด้วย ตอนที่ all in เสียดาย แต่ก็ in the money เปิดมาดีแล้ว แล้วพอมีวันว่างเราก็หาจังหวะพักผ่อนบ้าง เรามาเคลียร์สมองด้วย สวยมาก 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 ชอบตรงนี้จัง รอบนี้นะครับมาเจอโพนาคอฟนะครับเขาเปิดนะครับจากตำแหน่ง hijack คำว่าเปิดหมายถึง Open Raise นะ ผมจะเรียกสั้นๆว่าเปิดนะครับเขาเปิดจาก hijack นะครับ ผมอยู่ cut off จะมีหลายไพ่เลยที่ call จะเห็นว่าเราจะ call แบบ 14%จะหมอบ 80 แล้วก็จะ raise 4%โอเค ถ้าสมมติเราไม่นับ hand ที่หมอบแล้วกัน ratio ของการ raise กับ call จะแบ่งกันแบบ 4 เท่าเกือบ 4 เท่าเลยนะ หมายความว่าเราจะ call เยอะกว่า raise นะครับจุดนี้ เราจะเลือกไพ่ call ที่เป็นทุกคู่เลย call หมด ยกเว้นคู่ใหญ่ๆ เช่นคู่ 9 เราจะ all in คู่ 10 เราจะมี raise แล้วก็ all in คู่ใหญ่ๆส่วนมากจะ raise หมดนะครับ คู่ใหญ่ๆ เราจะไม่ค่อยกลัวถ้าบอร์ดตกแบบสมมติคู่ A เงี้ยบอร์ดตก king 10 6 เราจะไม่ค่อยกลัวอะไรเลย แต่ถ้าสมมติเราเป็นคู่ 9 บอร์ดตก king 10 6 เราตาย เพราะฉะนั้นคู่ 9 มักเลยแบบ all in ไปเลยให้มันจบๆ บังคับเขาหมอบ หรือถ้าเขา call มาเราก็ยังมี hand ที่ยังจะสามารถชนะได้แบบเขา call มาด้วย A King ก็ flip นะครับ อย่างคู่แจ็คเนี้ยพอไพ่ที่มันใหญ่ขึ้นน่ะจะเริ่ม raise มากขึ้น อย่างคู่ 10 จะมี all in ด้วยนิดนึงแล้วก็มี raise นะครับ ทีนี้เรามาดูพูดถึง hand ผมบ้าง ผมถึงคู่ 6 ผมเลยแค่ call นะครับ flop เปิดมานะครับเป็น 3 ดอกจิก 4 โพดำแล้วก็4 diamond นะครับเป็นบอร์ดเบิล flop เปิดมาอย่างนี้นะครับเขาเริ่มต้นที่เช็คนะครับ จุดนี้เรามี pair จุดนี้เขาจะต้องเช็คถึง 90%นะ ซึ่งมี hand อะไรเขาก็เช็คส่วนมาก คู่ A ก็ check trap แล้วก็เอาพวกไพ่ที่ไม่ติดมาเช็คเพื่อ balance ด้วยนะครับ การเล่นเช็คในจุดนี้เลยเป็นการเล่นที่strong มากเราเวลาเขาเช็คทีหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขามี hand หรือเปล่า สมมุติว่าจุดนี้เรา bet ทุกครั้งที่เรามี hand หมายความว่ามันยังไม่ค่อย balance นะ แล้วคำถามคือว่าถ้ากลับกันจะ bet ทุกครั้งที่มี hand แล้ว bet ทุกครั้งที่ bluff ได้ไหม ได้ แต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าคุณไม่มี position เพราะฉะนั้นเลือกจุดหนึ่งว่า aggressive หรือ passive อะจุดนี้เลยเลือก passive ดีกว่า check balance ทั้งมีและไม่มี เราจะไม่เลือก bet balance ทั้งมีและไม่มีนะครับ ในบอร์ดแบบนี้ในกรณีไม่มี position นะมาถึงผม ผมอยู่ cut off ผมมี position แล้วก็ถือ overpair จุดนี้ถ้าผม bet อะผมจะได้ value จากพวกแบบ A king ที่ต้อง call A queen ที่ต้อง call ทุกไพ่ที่มีแบบคู่ 5 ที่ต้อง call อะไรอย่างเงี้ยที่ต้อง call นะครับ ยังมีหลายไพ่มากกว่า ถ้าผมเจอคู่ 7 คู่ 8 คู่ 9 โอเค มันมีบ้างแหละ แต่ว่าโอกาสไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่า combo ของคู่อะครับ มันน้อยกว่า combo ของไพ่ offsuit เราอยู่ที่hijack นะครับ ผม bet ผมเลือก bet size 2 BB นะครับ ใน 6.7 คือ bet 33 ก็ GTO นะครับ ชอบให้ bet เหมือนกัน แต่จริงๆ GTO ชอบให้ bet ประมาณแบบ
6-70% นะ แต่ในจุดนี้ผมก็จะ bet มากขึ้นกว่านั้น ย้อนกลับไปที่โพนาคอฟนะครับ action ของโพนาคอฟเลือก raise ผมนะครับเขา raise ผม 32,000นะ raise กลับมา คราวนี้ เขาเล่น passive แล้วทำเขาเรียกว่าเล่นเล่น passive เพื่อ balance แล้วก็มาทำว่า strong แล้วนะ จุดนี้นะครับจะเห็นว่าการ check raise อะน่ากลัวกว่าการเล่น bet คราวนี้กลับมาดูผมบ้าง ในหัวผมอะโพนาคอฟเป็นโปรเขาจะ check raise ด้วยไพ่ กว้างกว่าปกติ โอเค ถ้าสมมติคนที่เล่นไม่เก่งนะครับ จะ check raise ด้วยไพ่ value อย่างเดียว แต่ถ้าเป็นโปรอ่ะ คือเขาจะมี creative thinking ในการ check raise ว่า เฮ้ย โอ้โห ไพ่นี้บล็อกอันนี้ ไพ่นี้ไป combo ที่อันนี้อะไรเงี้ยเขาจะ check raise ด้วยไพ่กว้างมาก เขาจะ raise ด้วยจุดนี้นะครับ จะเห็นว่าเขาจะมี raise ด้วยคู่ 3 คู่ 4 โอ้ที่เป็น quad ก็ raise เรานะ king 4 จะมีแบบ queen 5 king 9 king 10 อะไรพวกนี้จะ raise เราหมดเลยนะครับ ถ้าเขามี pair ใหญ่กว่าเราคู่ 7 คู่ 8 คู่ 9 คู่ 10 เขาจะ raise ราคาที่ใหญ่กว่านี้เยอะมาก ถ้าเขามีไพ่ใหญ่จริงเขาต้อง protect เขาว่าถ้าสมมติเรามีแบบเขา raise น้อยแล้วเรามีแบบ 10 แจ็คผมสมมุตินะ backdoor flush ผมต้อง call อีกทีหนึ่งถ้าเขา raise น้อย น่าสนใจเหมือนกันนะเขา raise น้อยตรงนี้ผมให้ผม A ละคู่ A raise น้อยได้ที่เราไม่ค่อยกลัวโดนแซงก็คือคู่ A คู่ King แล้วก็มี 4 มีพวกใหญ่ไปเลยอะ raise น้อย แต่ raise หรือว่าไม่มี raise น้อยเพราะกลัวเปลืองชิป ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับ โอเค ผมก็คิดในหัวแล้วว่า เฮ้ย raise น้อยป่ะ แต่ว่าโอเคไพ่คู่ 6 เราต้อง call นะครับ เราก็ call นะครับ turn ตกมาเป็น A ดอกจิก ตัวนี้เป็นปัญหาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะเมื่อกี้จะเห็นว่าเขา raise ด้วย แบบ A something บาง hand แต่ว่าโอเค king something เหมือนกันก็มีเหมือนกัน เหตุผลคือ เพราะว่าเขามี showdown ไง ถ้าเขา call ผม check check turn river แบบเบิ้ล3เบิ้ล4อีกทีนึงเขาเช็คเขามี showdown เป็น A king หรือว่าแบบเบิ้ลตก 8 ตก 7 อะไรเงี้ยเขา check check ผมมีเขามี showdown จุดนี้เขาก็เลยผมคิดว่าเขาถ้าเขามี A high เขาแค่ call ตก A พอตก A มาปุ๊บเขาถึงคู่ 8เขาทำไง ถ้าถึงคู่ 8 เขาควรเช็คปะ check showdown ระหว่างให้ผม check river check check หรือว่า river check call แต่เขาเลือกที่จะ bet ต่อนะครับเขา bet ต่อที่ประมาณ 6 BB ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยการ bet ต่อตรงเนี้ยถ้าเขามีคู่ 10 ถามว่าจะ bet ต่อไหมเขา check check เพราะว่าเรามีโอกาสมี A เหมือนกัน ตรงนี้ผมเลยไม่ค่อยมั่นใจแล้วครับ ที่เขา bet ต่อตรงนี้ ผมคิดว่าเขาอะครีเอทีฟมากกว่าคนทั่วไปที่จะเช็ค คือถ้าสมมติเป็นคนที่เล่นไม่เก่งจะ check raise ด้วยไพ่ value ถ้าเป็นโปรจะ check raise bluff ด้วยไพ่กว้างขึ้น ผมเลยคิดว่าผมต้อง call เขามากขึ้นนะครับ โอเค พอเขา bet ที่ turn A ตก ผมคิดว่าโอเค ตอนนี้เรามีโดนแซงด้วย A อย่างเดียว เรา call ไปอีกที แล้วไปดูที่ river ว่าเขาจะยอมเช็คให้หรือเปล่า แล้ว river ตกเป็น 2 ดอกจิกนะครับ complete flush จุดนี้ถ้าถือ backdoor flush มา complete แล้ว แล้วก็ถ้าถือ 5 มาติดเหมือนกัน ถ้าถือ อะไรมาคือแบบ complete ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ต้องบอกว่าที่ backdoor ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ โอเค แล้วเรามาดูนะครับว่าเขาทำอะไร คือลองคิดภาพตามผมนะ ถ้าเขาติด backdoor flush อุตส่าห์เล่นมาแล้ว แล้วเหลือ stack ข้างหลังไม่เยอะ สิ่งที่เขาทำคือ all in ถูกไหมครับ ถ้าเขาถือ 4 สิ่งที่เขาทำคือ all in เพราะเขาอยากได้ maximum value เพราะผม call เขาได้2 street ถูกไหม เพราะฉะนั้นพวกโปรเขาจะเล่น maximum value หมดเลย หมายความว่าตอนนี้ถ้าเขามีของใหญ่เขาจะ all in หมดทุก hand จะเห็นว่า GTO ก็ชอบให้ all in นะ 67%แต่ว่าเขาเลือกที่จะ bet ใส่ผมอะแบบ 38,000อะ6 BB อะคำถามคือว่าถ้าเขา bet size เนี่ยเขามีอะไร ของใหญ่เขาน่าจะไม่มีแล้ว คราวนี้มาดูว่าเขามี A หรือไม่มี A ถูกไหมครับ มันแค่เหลือแค่คำถามเดียวในหัวแล้ว มี A หรือไม่มี A หรือว่า bet block ด้วยคู่ 8 คู่ 9 คู่ 10 ถูกไหม แล้วก็ตอนนี้ย้อนกลับมา action ที่แล้ว ผมก็เลยคิดว่า โอเค ถ้าเขามีคู่ 8 คู่ 9 คู่ 10 ใน action ที่แล้ว เขาน่าจะเช็คให้ผม คราวนี้ผมก็เลยตัดพวกคู่ 8 คู่ 9 คู่ 10 ออก หมายความว่าตอนนี้เขามี A กับไม่มี A ละ แล้วผมก็คิดอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าบอร์ดมัน complete straight นะ ถ้าเขามี A เขา check call ผมเขามี bluff catch มีโอกาสในการจับ bluff ได้ด้วยถ้าผม bluff เอาโอเคมี A make sense ที่จะ bet block แต่ตรงเนี้ยผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้ามี A อ่ะเราย้อนกลับไป street ถึงไป flop เลยนะ ถ้ามี A เขาแค่ call flop เขาจะไม่ raise เพราะเขามี showdown ถูกไหม A king เขาแค่ call ทีหนึ่งอย่างที่ผมบอก ด้วยเหตุผลที่ว่า turn ผมตัด choice พวก pair 7 pair 8 pair 9 pair 10 ออก flop ผมตัด choice A ออก ตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าโอเคแหละเขา bet size เนี่ยน่าจะไม่มีของใหญ่ ไม่มีคู่ใหญ่ แล้วก็ไม่มี A เพราะฉะนั้นผมเลย hero call ครับ ด้วยคู่ 6 แล้วก็ออกมาคู่จริงๆครับโพนาคอฟถือ King Suit นะครับ ผมอาจจะเล่น over call ไปนิดนึงใน Turn หรือ River ในจุดนี้โอเค แต่โดยภาพรวมนะครับ ก็วิเคราะห์ออกมาแล้วค่อนข้างมั่นใจเลย call นะครับ ก็เขา showdown มาเป็น King Jack good นะครับ